คลิปนี้เราจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Marching Boy หรือโน้ตหัวใจนายวงโยครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพ คลิปนี้เราจะขอคุยถึงภาพยนตร์จากไต้หวันเรื่อง March หัวใจ ไม่ใช่โน้ตหัวใจนายวงโยหรือ Marching Boys นะครับ เป็นงานนำเข้าของทำสตูดิโอแล้วก็เป็นหนังจีนที่เข้ามาชนกันอีกเรื่องหนึ่งในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้จะมีหนังจีนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องลึกลับตำนานพิศวงของ Warner เป็นแอนิเมชันนะครับ ก็เท่ากับว่าปีนี้มีหนังจีนเท่าที่นับได้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้น่าจะ 20 กว่าเรื่องแล้ว แล้วหนังที่ทำเงินอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันของปี 2025 ก็คือเรื่องนาจาภาค 2 ซึ่งก็เป็นแอนิเมชันจีนอีกเหมือนกัน ปีนี้จีนเยอะมากนะครับ มังกรหยกกำเนิดเทพเจ้า อะไรอีกเฉินหลงแผนปล้นอะไรใหญ่ฟัดเดือด โอ้ เยอะจริงๆ แล้วแต่ละเรื่องก็ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีเรื่องหนังของค่ายนี้แหละทำสตูดิโอกับอีกค่ายหนึ่งคือ Movie Copyright ที่เอาหนังจีนในระดับที่ค่อนข้างเป็นรองเข้ามาฉาย แต่เป็นรองของเขาก็ไม่ใช่แย่ เป็นรองของเขาก็คือคุณภาพค่อนข้างแน่นค่อนข้างดีนะครับ อย่างเรื่องนี้จากไต้หวันภาษาแมนดารินนะ ก็เป็นหนังที่ ใช้ทุนใช้แรงในการสร้างอย่างยาวนาน เขาว่ากันว่าใช้เวลาสร้างถึง 8 ปี นอกจากจะเก็บข้อมูล นอกจากจะทำฝึกสอนนักแสดง จัดหานักแสดงใหม่ แล้วก็ซ้อมนักแสดงซ้อมทั้งการแสดง แล้วก็ซ้อมทั้งการแสดงดนตรี ซ้อมทั้งการเคลื่อนไหว การแปรขบวน จัดรูปขบวนในการทำเป็นวงโยธวาทิตเนี่ยเพราะว่าโยนอกจากจะเล่นดนตรีแล้วจะต้องมีการแสดงไปพร้อมๆกับการเล่นดนตรีด้วย แล้วยังต้องให้สัมพันธ์กับการถ่ายทำด้วย มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ และสามนักแสดงนี้ก็เป็นนักแสดงใหม่ล้วนๆต้องขอขอบคุณทำสตูดิโอที่ให้พี่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปคุยนี้ได้อย่างสะดวกสบาย คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ติดต่อกันที่เมเจอร์ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ คลิปที่แล้วพี่โอเพิ่งคุยไปเรื่อง Sex Dream Love อันนี้ก็มงคลเมเจอร์กับ House สามย่าน ส่วนคลิปนี้ก็ ทำสตูดิโอ 19 กับ SF ไปพี่โอไปดูที่ SF มาบุญครองนะครับ หรือ MBK Center พูดถึงนักแสดงกันก่อน ก่อนที่พูดถึงนักแสดงเนี่ย พูดถึงตัวหนังสือพี่โอต้องขออนุญาตใส่แว่นไปด้วยนะครับ เพราะว่าตาไม่ค่อยดีแล้ว นี่มีหลิวยู่เหลินครับ พระเอกหล่อมาก เอ๊ะ หรือคนนี้พระเอกไฉมู่เสินใช่มู่เสินนะครับ คือในทำสตูดิโอเนี่ยก็ส่งคลิปสวัสดีชาวไทยของไช่มู่เสินมาไช่มู่เสินเป็นพระเอกเรื่องนี้ ส่วนคนนี้เป็น นักแสดงหนุ่มหล่อ แล้วก็อีกคนนึง JN หยูครับ 3 คนเลย ตอนที่พี่โอไปถึงหน้า หน้า MBK Center เนี่ยเพื่อที่จะลงชื่อลงทะเบียนพี่โอก็ได้ถามกับทางคุณอาร์มผู้บริหารของทำสตูดิโอแล้วก็น้องการซิทูซีน้องการบอกว่าน้องการซึ่งตอนนี้เขาก็ร่วมงานกับทำสตูดิโอเป็นหนึ่งในผู้กำกับของค่ายนี้ด้วยนะครับแล้วก็ร่วมทั้งสองคนนี้ร่วมเขียนบทเรื่องรินลดาจะเข้าฉายปีหน้าเป็นหนังสยองขวัญสัญชาติไทยน่าสนุกมากเห็นตัวอย่างแล้ว ก็อ่ะคุยเรื่องนี้กันต่ออันนี้เป็นโปสเตอร์หนึ่งโปสเตอร์หลักอันนี้ส่วนในตั๋วนี้เป็นโปสเตอร์รองนะครับคนหนึ่งเล่นทำเป็ดอีกคนหนึ่งเล่นทำไก่ก็แซกโซโฟน <laughs> ก็สามพอเห็นโปสเตอร์สามคนนี้แล้วพี่โอก็ถามว่าเอ๊ะเขามองหน้ากันแบบนี้มองหน้ากันอย่างนี้นะครับมันเป็นหนังวายหรือเปล่า เขาก็ตอบว่าทางน้องการก็บอกว่ามันก็มีกลิ่นวายอยู่หน่อยๆนะ ทาง คุณอาร์มเขาบอกว่ามัน <laughs> เป็นเรื่องของผู้ชายสามคนก็ เขาแกล้งพี่โอนะครับซึ่งพี่โอปรารถนาหนัง <laughs> อาจจะปรารถนาหนังวายมากเพราะระยะหลังเนี่ยเริ่มเป็นหนุ่มวายแล้วดูผู้ชายรักกันแล้วรู้สึกก็ดีมีความสุขดูสบายดูเหมือนกับว่าโลกนี้มันซอฟต์ลงมันเบาลงคือผู้ชายจะทะเลาะกันต่อยตีกันเนี่ยมันน้อยลงแล้วบางทีมองหน้ากันแทนที่จะกลายเป็นการหาเรื่องมันอาจจะเขาชอบเราหรือเปล่าวะแทนที่จะมองในแง่ลบกลับกลายเป็นมองในแง่บวกโลกนี้ เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับก็ไม่ใช่สรุปแล้วมันเป็นหนังมิตรภาพระหว่างผู้ชายทั้งสามระหว่างนักเรียนทั้งหลาย ก็ครูด้วยแหละครับพอดูระหว่างดูเนี่ยก่อนดูระหว่างดูพอรู้ว่ามันเป็นหนังมิตรภาพแล้วพี่โอนึกถึงหนังเรื่อง Water Boy ของญี่ปุ่นที่เป็น นักเรียนว่ายน้ำเด็กว่ายน้ำไม่เก่งแล้วก็บังเอิญไปจับพลัดจับผลูเต้นระบำใต้น้ำเป็นไวรัลจนในที่สุดก็เป็นนักเต้นระบำว่ายน้ำชายอันนั้นสนุกมากแล้วก็มีเรื่องราวของมิตรภาพของเพื่อนในกลุ่มเรื่องนี้ก็คล้ายๆกันเป็นเรื่องมิตรภาพแล้วก็เรื่องความดื้อความขบถของลูกๆทั้งหลายกับผู้ปกครองและครูอาจารย์นะครับเรื่องนี้พี่โอจะติงอยู่ตรงนี้แหละเด็กดื้อมาก <laughs> ดื้อไปหน่อยดื้อจนคิดว่าคืออินฟลูที่ไปดูในวันนั้นน่ะในรอบนี้ส่วนใหญ่เขาก็วัยรุ่นกันน่ะแต่ส่วนพี่โอนี่พี่โอก็โตขึ้นมาหน่อยแล้วไงมีเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์อยู่เยอะเราก็เข้าใจความรู้สึกของความเป็นครูนะถ้าครูเจอเด็กขนาดนี้เนี่ยเจอเด็กที่ดื้อขนาดนี้จะไม่ปรามจะไม่ห้ามมันก็ดูจากอะไรอยู่นะครับแต่เรื่องก็เหมือนกับ เป็นภาพยนตร์คุณธรรมอะปกติเราเคยดูละครคุณธรรมแล้วเราชอบเรารักใช่ไหมเรื่องนี้ดูแล้วก็เป็นภาพยนตร์คุณธรรมที่ดีที่มีงานสร้างที่อลังการมี การซ้อมการฝึกการแสดงการถ่ายทำของทีมงานที่ ค่อนข้างทุ่มเทสุดฝีมือนะครับไม่ใช่ค่อนข้างเอาเขาทุ่มเทไปเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันดูเป็นภาพยนตร์คุณธรรมมันดูเป็นสูตรสำเร็จ แต่ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูชอบพอจบปุ๊บเนี่ยหนังยาว2 ชั่วโมงตบมือกันเกลียวเสียงดังลั่นเลยพี่โอก็ชอบในความที่ตั้งใจจะเขียนบทให้ตัวละครแต่ละตัวมีปัญหามีที่มาอย่างไรนะครับแล้วก็ปัญหาทางบ้านมีอย่างไรชอบที่ความขัดใจกันระหว่างครูนักเรียนก็จะมีเหมือนกับฮอกวอตส์อ่ะมีครูดีครูที่แอบดีแต่ทำร้ายครูที่ร้าย ไม่ค่อยมีฮอกวอตส์ก็ไม่มีนะครูร้ายๆจะมีครูจากข้างนอก ก็ มันเป็นสูตรสำเร็จแล้วสุดท้ายครูที่ร้ายก็แอบดีกับนักเรียนอะไรประมาณนี้ซึ่ง มันทำให้เราดูจบแล้วเรารู้สึกอิ่มเอมนะครับรวมทั้งการแสดงอันน่ารักน่าทึ่งของน้องๆทั้งหลายไม่ใช่แค่3คนนี้นะครับแต่ว่าตัวเด่นตัวเอกก็ไปทุ่มเทกับ3คนนี้เป็นหลักนี่คนนี้อาจจะเป็นลูกคนรวยบ้านอยู่คนเดียวแล้วก็เป็นคนเก่งเป็นอัจฉริยะซึ่งเราสามารถพบได้ในชีวิตจริงส่วนคนนี้เป็นคนไม่เก่งบ้านก็ไม่ได้รวยอะไรก็ต้องทุ่มเทมากมายแล้วก็ขัดใจกันเพราะว่าวิถีของทั้งคู่แตกต่างกันและในที่สุดก็มาร่วมกันได้ร่วมมือร่วมงานนะครับไม่ใช่ร่วมอย่างอื่นเพราะว่าไม่ใช่หนังวาย <laughs> ถึงจะส่งสายตากันขนาดนี้ก็เถอะก็ เป็นถึงว่าบอกว่ามันเป็นสูตรสำเร็จเกี่ยวกับหนังมิตรภาพมันจะต้องมีความแตกต่างขนาดนี้แล้วก็ส่วนคนนี้ก็เป็นรุ่นพี่พี่โอสงสัยเหลือเกินว่าทำไม เลขประจำตัวของรุ่นน้องถึงได้น้อยกว่าเลขรุ่นพี่เราเรียนอยู่ในโรงเรียนประเทศไทยเราก็รู้สึกว่าเลขรุ่นพี่จะต้อง มากกว่า น้อยกว่าเลขรุ่นน้องสิอย่างพี่โอ36 3975รุ่นน้องก็ไป 4,000 กว่าอะไรแต่ว่าเลขหน้าอาจจะไม่ใช่นะครับเขาอาจจะเปลี่ยนเลขไปทุกปีก็ว่าได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นความบกพร่องถ้าเกิดเลขเรียงกันอย่างที่พี่โอว่า บทของพ่อแม่อย่างเนี้ยพ่อแม่บางคนก็ดูโหดไปหน่อยดู อย่างพ่อของคนนี้ที่พี่โอไม่ชอบเลยก็คือ พ่อเขาไม่ได้มีสำนึกที่จะรักลูกด้วยตัวเองพ่อเป็นคนที่ กดดันลูกสารพัดและในที่สุดก็มาคิดได้เอาจากการที่คนอื่นบอกผู้ใหญ่ของตัวเอง ผู้ใหญ่ในหน้าที่การงานของตัวเองบอกว่าเฮ้ยลูกของคุณเก่งลูกของคุณดีนะถึงจะได้มารู้สึกว่าอ้าวตกลงลูกทำดีเหรอที่แท้ตัวเองก็กดดันลูกมากเกินไปความคิดของตัวเองไม่ถูกแทนที่จะคิดได้ด้วยตัวเองแทนที่จะสำนึกแทนที่จะเกิดความรักลูกเกิดหรือว่าคุยกับลูกอย่างเปิดใจแล้วก็คิดได้เองกลับไปได้ความคิดที่ดีจากคนอื่นตรงนี้พี่โอคิดว่าเป็นทางออกให้พ่อที่ไม่ค่อยดีนะครับส่วนคนนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย นี่คือพ่อเป็นคนติด หนังสือโป๊ติดนิยายติด เรื่อง ไม่ค่อย เรื่อง 18 บวกอะว่างั้น แล้วก็ตอนจบก็ไม่ได้ทำให้พ่อดูดี <laughs> ตรงนี้เป็นมุกตลกที่พี่โอเห็นว่ามันไม่ค่อยสมควรไปหน่อยนะครับ แล้วก็ไอ้การที่นักเรียนทำอะไรโดยพละการแล้ว ถูกปล่อยผ่านโดยง่ายๆ อย่างเช่นบอกรักผู้หญิงกลางการแข่งขัน อย่างเช่นเปลี่ยนตัวเปลี่ยนสลับตำแหน่งโดยที่คนอื่นก็สามารถเล่นไปได้หรือไม่เกิดความฉุกละหุกหรือไม่เกิดความขัดข้องกับคนอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แปลกหนังน่าจะให้รายละเอียดตรงนี้ว่าการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเขาจะแก้ไขเขาเตรียมการพวกนั้นอย่างไรไม่ใช่อยู่ดีๆก็แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ทันทีตรงนี้ก็เป็นจุดเดียวนะครับที่พี่โอไม่ค่อยชอบก็ สรุปว่าคะแนนเรื่องนี้ใน IMDb ได้สูงถึง 7.7 เต็ม 10 โดยเฉลี่ย แล้วก็คะแนนจากอินฟลูทั้งหลายที่ลงไปก่อนหน้าพี่โอเนี่ยให้กันส่วนใหญ่ 9 เต็ม 10 หรือ 10 เต็ม พี่โอก็ให้ไม่แพ้กันครับอยู่ในใกล้ๆกันพี่โอให้ 8 ก็น้อยไปพี่โอให้ 9 เต็ม 10 เลยเพราะว่าน้องๆทุ่มเทการแสดงดีมากทั้งการแสดงหมายถึงการแสดง physical สีหน้าท่าทางแววตาคำพูดคำจานะครับแล้วก็การแสดงดนตรีการแสดงรีวิวประกอบดนตรีทุกอย่างสมบูรณ์แบบไปหมดโอ้โหคุ้มค่ากับการเตรียมงานสร้าง8ปีแต่ไม่รู้ว่าถ่ายทำ8ปีหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าถ่ายทำ8ปีตัวละครมันน่าจะมีการเติบโตมากกว่านี้และอีกอย่างที่แปลกก็คือเด็กม.4 มันตัวใหญ่จัง เด็กม.4 อย่างกับเด็กมหาลัยอย่างกับเนี่ยชุดอย่างนี้อย่างกับพวกในเรือพวกทหารพวกเตรียมทหารอะไรมากกว่านะครับเว้นแต่ผมที่ยาวอันนี้เด็กม.4 นี่เด็กม.6 เด็กดูหน้าเท่าๆกันเลยครับแล้วก็มี เมเจอร์ไม่ได้มาร่วมเรื่องนี้เพราะว่าเมเจอร์เขาชอบปรับลดเสียงนะครับ <laughs> เมเจอร์ตอนที่ภาพยนตร์เรื่องเสือเข้าบอกว่าภาพยนตร์เรื่องเสือเสียงดังกระหึ่มมากต้องลดเสียงลง ครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่หรือไม่ถึงอะไรเนี้ยลดเสียงลงกว่ามาตรฐานแต่สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของดนตรีแท้ๆแต่โอ้โหฟังแล้วอย่างกับลำโพงงานวัดนะครับที่ขยายไปอีก10เท่าเสียงบอกว่าเสียง โฉงชางมากแต่ก็น่าจะเป็นเพราะว่า โวโยธวาทิตเขาเป็นการแสดงกลางแจ้งนะครับเสียงโฉงชางก็อาจจะเหมาะแล้วก็เลยได้ฉายที่ SF ภาพก็ทั้งส้มทั้งซีด แต่ก็อาจจะเป็นหนังย้อนยุคนะหนังเขาว่าได้แรงบันดาลใจสร้างจากเหตุการณ์จริงโดยที่แต่งเรื่องสมมุติเข้าไปจากแรงบันดาลใจที่เป็นเหตุการณ์จริงก็ขอให้การสนับสนุนขอให้กำลังใจทำสตูดิโอขอให้ขายดีๆนะครับเรื่องนี้เฉพาะที่ House 3ย่านและเครือ SF เท่านั้นเมเจอร์ไม่เกี่ยวใดๆขอบคุณทำสตูดิโอ SF MBK Center พี่โอนิติเทพจากช่องโอเคนิติเทพนะครับชื่อช่องก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยพี่โอนิติเทพได้ทั้งพี่โอนิติเทพและโอเคนิติเทพถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สำหรับ <laughs> YouTube ยังไม่หมดพี่โอขอขายของก่อนนี่ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับจะผิวแห้ง ก็ใช้เซราวีพี่โอใช้เซราวีทาผิวทาตัวเป็นประจำเลยแล้วผิวก็ชุ่มชื้นนี่ มี ปลดล็อกนะครับเมื่อกี้นี้ทำการปลดล็อกแล้วก็บีบครีมออกมา แล้วก็ถูกับ ร่างกายผิวพรรณโอ้โหแล้วมันจะรู้สึกชุ่มชื้นดีมากเลยครับคุณผู้ชม ถ้าอยากผิวพรรณชุ่มชื้นไม่แห้งในหน้าหนาวนะครับผิวแห้งมันก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยก็ใช้เซราวีสามารถ กดลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆสวัสดีครับ